คำว่าป้องกันคือคนที่ไม่เป็นคนที่ไม่มีมะเร็งมันก็ป้องกันได้ แต่ต้องดื่มเป็นประจำนะ
เมื่อวานกับผมออกหมดแล้วครับเข้าห้องน้ำทั้งวัน
อันนี้ไม่ใช่โฆษณาไม่ใช่โฆษณาจนเวอร์ได้อันนี้พูดให้เข้าใจว่า คือสรรพคุณป้องกันมะเร็ง ไม่ใช่รักษาโรคมะเร็งเพราะบางคนจะไม่เข้าใจ
แล้วมาดี้พีชเราเนี่ยไม่ใช่เป็นชาเขียวแบบธรรมดา มาดี้พีชของเราเนี่ยเป็นชาเขียวตามภูมิปัญญาล้านนา เพราะล้านนาเนี่ยคนทางเหนือจะรู้จักเมี่ยงดี เมี่ยงเนี่ยเป็นวิธีทำอย่างชาเขียวชนิดหนึ่งก็คือหลังจากเก็บใบชามา เราเอาไปหมักด้วยเชื้อแลคติกแบคทีเรีย ซึ่งมันจะเปลี่ยนอนุกรมของสารเทนนินต่างๆเนี่ยให้กลายเป็น สารธรรมชาติที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สิ่งนี้เราไม่ได้พูดเกินเลย เพราะว่าเราเคยทดลองทางวิทยาศาสตร์ เราก็เอาหนูมาหนูทดลองนะคะเอาหนูมาเราก็ฉีดไข่แดงลงไปในหนู หนูกลุ่มหนึ่งเราให้ยาหลอกคือไม่ได้ให้กินอะไร กับหนูอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราป้อนมาดี้พีชหนูที่กินมาดี้พีชอ่ะถูกป้อนมาดี้พีชหุ่นดีค่ะ แต่หนูที่ไม่ได้กินมาดี้พีชอ่ะอ้วนแล้วก็เอาเลือดไปตรวจเนี่ยหนูที่ดื่มมาดี้พีชน่ะไขมันในเลือดอ่ะต่ำกว่าหนูที่ไม่ได้ป้อนมาดี้พีชอันนี้ก็เป็นหนูทดลอง ทั้งสองกลุ่มทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับคนนะคะก็เราเห็นผลจากหนูทดลองแล้วก็เป็นที่รู้กันว่าการดื่มดีไหมดี แต่ถ้าเราต้องการดูแลสุขภาพดีจริงๆนะคะคนที่ดูแลตัวเองได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง
ได้ยินเขาพูดว่าตัวมาดี้พีชเนี่ยเขาเก่งในเรื่องของการไปเคลียร์พวก ไขมันตะกันตะกอนในลำไส้ อันนี้จริงหรือเปล่าคะพี่
ค่ะ โอ้อันนี้จริงสิคะเพราะว่าลำไส้มันก็จะมีผนังลำไส้และในนั้นน่ะก็จะมีในลำไส้เราเนี่ยเชื่อไหมคะว่ามีจุลชีพที่ดีโปรไบโอติกในลำไส้ซึ่งมากับเราอะตั้งแต่เกิดอะเยอะมากกลุ่มมาดี้พีชเนี่ยพอทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้มวลอุจจาระของเราอะพรุน พอมวลอุจจาระของพรุนปุ๊บอุจจาระมันนิ่มใช่ไหมคะก็จะทำให้ตะกันที่ติดกับลำไส้เนี่ยกับมันมีพรีไบโอติกทำให้โปรไบโอติกที่มันอยู่กับลำไส้เราอยู่แล้วเนี่ยมันมีอาหารมันก็ขยันใช่ไหมมันขยันพอมันขยันปุ๊บถ้าโปรไบโอติกในลำไส้เราขยันนะถ้าเขามีอาหารนะเขาก็จะ clean เองอะเพราะว่าจุลชีพที่ดีในร่างกายเราอะมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราค่ะก็อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ล้างตะกันออกได้ง่าย
คนที่มีคอเลสเตอรอลสูง LDL สูง
ค่ะ
อย่างเงี้ยมาดี้พีชช่วยยังไงคะ
มาดี้พีชเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอะสามารถ ทำให้ ไขมันเนี่ยถูกดีท็อกออกไปเพราะไขมันยิ่ง LDL นะคะกับไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นไขมันที่ไม่ดีเลยพอเขาดีท็อกไปปุ๊บเนี่ยมันก็ลดลงไปได้ชอบกินข้าวนอกบ้านนะ กินเบเกอรี่กินอะไรเนี่ยแบบอร่อยอร่อยอ่ะบางทีไขมันทรานส์เลี่ยงไม่ได้เนี่ยโอ้ไตรกลีเซอไรด์นี่ปื๊ดเลยถ้ากินมาดี้พีชอ่ะมันจะช่วยได้แต่มาดี้พีชผลิตขึ้นมา เราปรารถนาจะให้ทุกคนอ่ะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดี
อย่างมาดี้พีชนะคะ ที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าโอเคมีชาเป็นองค์ประกอบหลักที่ชาหมักนะคะแล้วทราบมาว่ามีสมุนไพรอย่างอื่นอีกด้วยที่เป็นตัวเก่งๆเลยจะรบกวนช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะตัวมาดี้พีชเนี่ยองค์ประกอบหลักก็คือเป็นชาเมี่ยงซึ่งผ่านการหมักก็จะช่วยทำให้ลำไส้ใหญ่อุ้มน้ำและขับกากได้ง่ายนอกจากนั้นเนี่ยยังมีพีชซึ่งพีชเนี่ยเป็นพีชที่เราปลูกบนดอยสูงนะคะเขาก็จะมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆอยู่แล้วก็จะสามารถเพิ่มแรงในการที่จะขับถ่ายได้ง่ายยิ่งขึ้นต่อจากนั้นก็ยังมีกลุ่มพวกใบหม่อนใบหม่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยล้างไขมัน ก็จะสามารถลดไขมันได้ดีนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มใบเตยใบเตยเนี่ยก็คือช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ทำให้หลอดเลือดหัวใจเริ่มสะอาดได้นะคะแล้วต่อจากนั้นก็ยังมีเจียวกุหลาหรือว่าโสม5ใบเจียวกุหลาหรือว่าโสม5ใบเนี่ยคือจะทำให้เลือดหมุนเวียนดีทำความสะอาดหลอดเลือดทั่วร่างกายได้ดียิ่งขึ้นลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะคะก็เจียวกุหลาทานแล้วก็ทำให้นอนหลับสบายแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกอย่างเช่นมะขามป้อมอะไรพวกนี้มะขามป้อมนี่ก็สามารถเปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อได้แล้วก็มีฤทธิ์ในการช่วยดีท็อกซ์ฤทธิ์ในการช่วยดีท็อกซ์ของมะขามป้อมก็คือมันรู้เปิดรู้ปิดบางครั้งก็คือถ้ารู้เปิดรู้ปิดคือมันรู้ว่ามันต้องทำงานเวลาไหนถ้าเราท้องผูกมันก็จะช่วยอย่างเต็มที่เลยถ้าเราท้องไม่ผูกก็คือมันก็จะมีฤทธิ์ในการที่จะ balance เราค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ